เพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเข้าสู่ Naiwaen Talk นะครับ ก็ผมวันนี้จะมาเล่า การใช้ชีวิตในวัยกลางคนนะครับ การใช้ชีวิตในวัยกลางคนนะครับ ก็ เป็นซีรีส์การใช้ชีวิตในวัยกลางคนนะ อ่า นะครับ วิธีเปลี่ยนตัวเองจากข้างในให้มั่งคั่งและมีความสุขนะครับ วิธีเปลี่ยนตัวเองจากข้างในให้มั่งคั่งและมีความสุขนะ ก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะ ก็ผมว่าวัยกลางคนก็เป็นอาจจะเป็น middle life crisis สำหรับ ใครหลายคนนะครับสำหรับใครหลายคนนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผม คุยกับเพื่อนๆนะ บางคนก็ อย่างปีเนี้ยก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งที่ ออกจากงานแบบกระทันหัน เพราะว่าบริษัทปิดนะนะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่บอกว่าปีหน้าบริษัทก็จะปิดเหมือนกัน ก็กำลังมองหางานใหม่นะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าอ่างานที่บริษัทก็เริ่มไม่แน่นอนนะครับ เริ่มไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าเงินเดือนสูง ตัวเขาเงินเดือนสูง แล้วก็เขาก็กลัวว่าเจ้านายจะไม่เลี้ยงเขา <laughs> นะครับ แล้วก็ บางคนก็ออกจากงานมานานละ แล้วก็มาทำธุรกิจแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ นะ ผมมีเพื่อนที่มี ขาดสภาพคล่องก็มีต้องมายืมเงินก็มีนะ ก็ต้องคุยคุยกันไปเนาะผมก็คิดว่า สิ่งเหล่านี้ คือมันเป็นผลลัพธ์นะมันเป็นผลลัพธ์จาก ข้างในของเราจากจิตใจของเรานะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมนิดนึง <coughs> อ่าโอเค นะครับ มันเป็นผลลัพธ์จากจิตใจของเรานะครับ ก็คือจิตใจของเราเนี่ยเป็นต้นกำเนิดทุกสิ่งนะ ที่คือผมเองศึกษาเนี่ยผมไม่ได้ศึกษาเรื่อง หุ้นแต่เพียงอย่างเดียวนะ ผมศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ การพัฒนาตนเองด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากจะคิดว่าเออถ้าผมเอาการพัฒนาตนเองมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆเนี่ย ก็น่าจะมีประโยชน์ เพราะว่าตั้งแต่ผมเริ่มศึกษาและก็พัฒนาตัวเองเนี่ย ชีวิตผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆ จน อ่าผมตระหนักได้ว่าผมต้องวางแผนทางการเงินนะครับ ตั้งแต่ประมาณสัก สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ <coughs> จนผม สามารถที่จะเขาเรียกว่า อยู่ได้อย่างสบายในวันนี้นะครับคำว่าอยู่ได้อย่างสบายของผมก็คือ อ่าเงินปันผลเนี่ยมันมากกว่าเงินเดือนประจำไปเป็นเท่าๆนะ แล้วก็ผมไม่มีหนี้เลยนะครับ ไม่มีหนี้บ้านที่อยู่หลังนี้ก็ปลอดหนี้ รถที่ขับก็ปลอดหนี้สองคันนะครับ เป็นรถยุโรปคันหนึ่งด้วยนะ รถจีนคันหนึ่งนะครับ ก็ปลอดหนี้ทั้งคู่นะครับ แล้วก็จริงๆก็คือถามว่าร่ำรวยไหมผมก็ไม่กล้าพูดหรอก <laughs> ว่าผมร่ำรวย แต่คิดว่าผมอยู่ได้อย่างสบายกันแล้วกันนะ ก็คือไม่มีหนี้เป็นคน คือการที่เราไม่มีหนี้เนี่ย ผมว่ามันก็มันก็ช่วยอะไรหลายอย่างเนาะนะครับ <coughs> ทีนี้เราจะเปลี่ยนยังไงนะ เปลี่ยนยังไง จากข้างในให้มั่งคั่งและมีความสุขนะครับ เปลี่ยนยังไงนะ คือวิธีการที่ผมใช้นะครับ ผมก็ขออนุญาตแชร์แล้วกันเนาะ ผมจะตื่นแต่เช้านะ ผมเคยเขียนบทความว่า เศรษฐีตื่นเช้านะครับ คือตื่นแต่เช้าเนี่ยก็อ่ามันจะทำให้หัวสมองเราโล่งนะ หัวสมองเราโล่ง พอหัวสมองเราโล่งเนี่ย ตรงเนี้ยเราพร้อมที่จะรับอะไรหลายอย่างนะ ถึงแม้ว่าอายุเราจะเยอะแล้วเราอาจจะแบบความฝันเราอาจจะแบบไม่เป็นจริงไปหลายอย่าง แต่ว่าไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ประเด็นนะหรืออาจจะผิดหวังซ้ำๆอ่าเราเจ็บปวดมาซ้ำๆนะผมเองก็เป็นคนที่เจ็บปวดมาซ้ำๆนะ ก็ สมัยก่อนคุณพ่อผมเป็นหนี้อยู่สี่ล้าน สี่ล้านห้านะครับแล้วก็บางส่วนเป็นหนี้นอกระบบด้วย แล้วคุณพ่อผมก็เป็นคนที่ ก็เรียกว่าเสียงดังเสียงดังในบ้านคือไม่ใช่ทางที่ดีนะ <laughs> คือเสียงดังคือด่าลูกด่าภรรยาด่าอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายตอนนี้ท่านไม่มีหนี้ท่านปลอดหนี้ได้ นะ ผมก็คิดว่าก่อนท่านจะปลดหนี้ได้ก็ประมาณหกสิบนะหกสิบแต่ว่าก็ดีกว่าไม่ปลดบางคนบอกโอ้ต้องหกสิบถึงจะปลดหนี้เลยล่ะ <laughs> แต่มันดีกว่าดีกว่าที่ไม่ปลดแล้วที่สำคัญคือคุณพ่อผม ท่านมีหนี้นอกระบบด้วยทำไมเขาถึงผ่านมาได้นะทั้งที่ความรู้เขาก็จบแค่ประมาณมัธยมสามนะ อ่าไอ้พวกเราเนี่ยจบสูงนะ คนที่ฟังผมก็คิดว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะจบดีนะจบดี อ่าจริงๆอยากจะฝากถึงพวกอ่าคนรุ่นใหม่ด้วยพวก Gen Z Gen Y นะว่า เราอย่าหลงระเริงไปกับการใช้เงินจนเกินไปนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเดินทางมาถึง อายุประมาณสัก สี่สิบปลายๆห้าสิบนะผมปีหน้าผมห้าสิบ นะแล้ว เราอาจจะหาเงินได้ไม่ อาจจะนะแต่บางคนหาเงินเก่งไงผมพูดถึงคนที่ อาจจะหาเงินได้ไม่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 ได้เหมือนเดิมนะอย่างเช่นเพื่อนผมบางคนที่ จู่ๆบริษัทปิดเขาไม่ได้ทำความผิดอะไรบริษัทผิดปิดนะ เขาก็ต้องออกมาโดยปริยายแบบเนี้ย มันก็จะทำอะไรลำบากใช่ไหมครับก็ผมก็เลยคิดว่าเออการเปลี่ยนตัวเองจากข้างในเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีโดยที่ข้อแรกนะข้อแรกเข้าเรื่องแล้วนะ ผมจะตื่นแต่เช้าทุกเช้านะครับแล้วก็ เดินออกกำลังกายประมาณ สามกิโลในขณะที่เดินออกกำลังกายเนี่ย ผมก็จะทบทวนตัวเองไปเรื่อยไปด้วยนะครับ โดยจริงๆคือถ้าวันไหนฝุ่นเยอะ ผมก็จะเดินในบ้านนี่แหละแล้วผมก็จะมีนาฬิกาจับเวลาอาจจับจับระยะทางนะเดินไปเรื่อย นะครับ แต่ถ้าวันไหนฝุ่นน้อย ผมก็จะไปเดินข้างนอกนะครับหรือว่าไปเดินที่สวนสาธารณะนะครับ ก็ ผมเดินแบบเงียบๆก็ได้เพื่อทบทวนตัวเองหรือว่าจะเดินโดยที่ฟัง อ่าฟังผมไปด้วยก็ได้ <laughs> เพื่อเป็นการ motivate ตัวเองนะครับ วิธีการก็คือเรา motivate ตัวเองทุกเช้านะว่าอ่า เรามีพลังงานล้นเหลือนะครับเรามีอ่าเขาเรียกว่าคือผมถ้าถ้าถ้าในเชิงผมขอลึกนิดนึงขออนุญาตนิดนึงนะครับก็คือเป็นเชิง quantum field นะครับก็คือสนามพลังงานของแต่ละคนนะครับคือคือคนเราเนี่ยจะสนใจ อ่าจะมองเห็นในสิ่งที่สนใจ จะได้ยินในสิ่งที่สนใจนะครับ ถ้าอะไรที่เราลองสังเกตตัวเองนะเราไม่ไม่สนใจอะไรเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นมันจะมองข้ามไปเลย อย่างเช่นบางคนเราอาจจะมองข้ามไป หรือว่าแม้แต่คนเนี่ยมันจะถูกมองข้ามไปได้เลยนะคือเราจะสนใจในสิ่งที่เรา เห็นในสิ่งที่เราสนใจนะ ฉะนั้นการที่อ่าเรามี quantum field แบบแบบนี้นะครับการสร้าง quantum field ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้อ่าเรียกว่า โฟกัสความสนใจของเรานะครับ ไปในความอุดมสมบูรณ์ นะครับ โฟกัสความสนใจของเราไปในความที่เรียกว่าอ่า ดีแล้วกันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็คือเราจะต้องมี energy แต่เช้าที่ดีนะครับ มีการสร้าง quantum field ที่ที่ดีที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็อ่ามีเขาเรียกว่า รับพลังตอนเช้านะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวพอดีผมมี อ่าธุระนิดหน่อยนะ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกรอบหนึ่งผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับ แต่ก็ถ้าถ้าเพื่อนๆสนใจนะ คอมเมนต์มานะว่าอยากให้ผม อ่าพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วผมก็จะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ฝากหนังสือ อีบุ๊กนะครับ ก็เป็นหนังสือชุดนะครับ อ่าแนวคิดลงทุนให้ประสบความสำเร็จนะครับ การทำฟาร์มหุ้นปันผล ทำฟาร์มหุ้นเติบโต เศรษฐีหุ้นในเขตเมืองร้อนนะครับ สนใจก็ inbox มาสอบถามได้ อย่าลืมนะครับ ผมให้ข้อทิ้งข้อหนึ่งไว้ก็คือการที่เราตื่นแต่เช้านะครับ แล้วเราก็ รับพลังงานตอนเช้า พลังงานที่ดีตอนเช้า สร้าง quantum field ที่อุดมสมบูรณ์ของเรานะครับ อันนี้เป็นหลักข้อแรกนะ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดกันในข้อต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ